สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Stealth Garage ครับ วันนี้จะมาแนะนำงานติดตั้งลำโพงของ Kia Carnival ตัว Gen สาม นะครับ สังเกตว่าลำโพงคู่หน้าเนี่ยครับเราจะยึดอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนตัวสายสัญญาณเข้าเนี่ยทางร้านเนี่ยจะเลือกใช้ปลั๊กแบบตรงรุ่นของ Kia นะครับ เดี๋ยวผมปลดให้ดูนะครับ ทำให้เวลาเราติดตั้งเนี่ยหรือจะย้ายคันเนี่ยสะดวกมากๆ แล้วก็ประกัน warranty ไม่ขาดเลยนะครับ นี่ครับผมเสียบเข้าไปแค่นี้คลิกอ่าคือคือจบแล้วครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นงานติดตั้งของตัว Tweeter เสียงแหลมคู่หน้านะครับ สังเกตว่าทางร้านเราเนี่ยจะทำขาอลูมิเนียมขึ้นมาใหม่นะครับ เข้ารูปแข็งแรงแล้วก็ ติดตั้งโดยปลั๊กตรงรุ่นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคู่หลังกันครับ ส่วน ลำโพงด้านหลังนะครับ ด้านหลังสังเกตเนี่ยครับตรงสีตรงผิวสีดำเนี่ยเราขึ้นรูปด้วยไม้ spacer นะครับ ตรงรุ่นเพื่อที่เวลาเราติดตั้งเนี่ยเราสามารถขันน็อตเข้ากับรูเดิมได้เลย ไม่ต้องเจาะทำลายตัวถังรถนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็ตัว Input ของตัวลำโพงคู่หลังเนี่ยก็ใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเช่นกันเหมือนข้างหน้าครับทำให้ service แล้วก็เวลาเราต้องการจะขายรถสามารถทำคืนสภาพเดิมได้เลยครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่อยากจะแนะนำสมาชิกให้ติดตั้งกันนะครับ จะเป็นตัว damp ซุ้มล้อนะครับ สังเกตของร้านเราเนี่ยเราจะใช้แผ่น damp หนาขนาด ห้ามิลลิเมตร นะครับ ซึ่งจะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าแผ่น damp ทั่วๆไปที่มีขนาดแค่ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าจะเก็บเสียงได้ดีกว่า เพราะว่าซุ้มล้อเนี่ยเสียงกวนเข้ามาในรถเยอะนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม ขอบคุณครับ